มาเทนะสัมปาเทถะ ธรรมะที่สมเด็จพ่อตรัสไว้ทุกข้อทุกวรรคทุกอย่าง 84,000 พระธรรมขันธ์รวมลงเหมือนกันกับรอยเท้าช้าง รอยเท้าที่ใหญ่ที่สุดคือรอยเท้าช้าง รอยเท้าแห่งสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทรวมลงที่รอยเท้าช้าง ข้อนี้ฉันใดธรรมะที่สมเด็จพ่อแสดงไว้ ก็รวมลงที่อัปปมาทธรรม ความไม่ประมาท อันนี้สมเด็จพ่อแสดงไว้ คำว่าความไม่ประมาทนี่คือทำอย่างไร สั้นๆ สติ สติ เด้อ คันเว้ายาวญาติโยมที่จื่อยาก คำว่าไม่ประมาทคือเหตุจังไดให้มีสติ อันนี้คือหลัก ถ้ามีสติอยู่จิตจะไม่ตกต่ำ บาปจะไม่เกิดร่วมกับจิต ตายเพราะมีสติไปสู่สุคติ อันนี้เว้าตามหลักธรรมเป็นแนวนั้น ถ้าผู้มีสติสมบูรณ์จริงๆคือพระอรหันต์ เมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตก็เข้าสู่นิพพาน พ้นจากชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดารและมรณะกันดาร หลักธรรมะที่จะทำให้สติ เจริญขึ้น ก็คือการภาวนา อบรมจิต เจริญสติให้สติดูแลจิต อยู่กับจิต วิธีปฏิบัติก็คือพยายามย้ำคำบริกรรม ให้บริกรรมอยู่ต่อเนื่องกัน ตั้งแต่เราก่อนนอนกราบพระ5 ครั้ง มีสติ กราบน้อลงไป ดังที่หลวงตาพูดให้ฟัง พระพุทธเจ้าพุทโธเมนาโถพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นที่พึ่งของเรา เงยหนอขึ้นมาอย่างมีสติ กราบหนอลงไปครั้งที่สองธัมโมเมนาโถ พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์เป็นที่พึ่งของเรา เงยหนอขึ้นมาอย่างมีสติ กราบหนอลงไปก็มีสติ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกเป็นที่พึ่งของเรา เงยหนออย่างมีสติกราบหนอลงไปครั้งที่สี่ บิดามารดาจากไปแล้วหรือมีชีวิตอยู่เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อของแม่ แววตา อันเปี่ยมล้นด้วยเมตตาของพ่อของแม่ เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา เมตตาให้ชีวิตเรามาเป็นที่พึ่งของเรา เงยหนอขึ้นมาอย่างมีสติกราบหนอลงไปอย่างมีสติ ครั้งที่ห้าครู อุปัชฌาย์อาจารย์ นึกให้เห็นใบหน้าของท่าน ที่ท่านทั้งหลายเมตตาให้สติปัญญาเรามา เป็นที่พึ่งของเรา ถ้ามีสติกราบพระอย่างนี้ อันนี้เรียกว่าไม่ประมาท เมื่อกราบพระเสร็จแล้วเราจะนอน ตั้งสติไว้ที่ต้นจิตอยากนอนหนอ อยากนอนหนออยากนอนหนอจนจิตมันสงบ แล้วค่อยนึกมาที่กายเอนตัวนอนหนอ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 นึกในใจอย่างนี้ตลอดไป จนนอนเรียบร้อยพลิกหนอพลิกหนอหรือห่มผ้าหนอห่มผ้าหนอเป็นที่เรียบร้อย แล้วยกจิตขึ้นสู่อารมณ์พระกรรมฐานคือท้องพองท้องยุบ ภาวนาเวลาหายใจเข้าท้องมันเริ่มพองสติจับ บริกรรมภาวนาว่าพองหนอสำเนียกรู้มันเกิดดับอย่างไร หายใจออกท้องมันเริ่มยุบสติจับกลางยุบสุดยุบบริกรรมว่ายุบหนอเกิดดับอย่างไร เพียรไป เพียรไป แต่ไม่จ้องนะไม่ใช่จ้องนะ พยายามกำหนดสำเนียกรู้อาการพองการยุบบริกรรมพองหนอยุบหนอเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างไร บางครั้งบางคราวมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นบางครั้งบางคราวมันแน่นเข้าแน่นเข้าบางครั้งบางคราว บางท่านบางคนมันจะสม่ำเสมอกันดีดีแล้วค่อยเบา ลง เบาลงช้าลงช้าลงเห็นชัดด้วยสติด้วยปัญญาอย่างนี้ พอสุดยุบดับวุบลงไปจำได้เลย มรรคผลนิพพานเกิดอันนี้เรียกว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะสมเด็จพ่อเตือนสติ ถ้าผู้ใดใครก็ตาม ภาวนาอย่างนี้และจำได้อย่างนี้สภาวะเร็วก็ตามแน่นก็ตามช้าก็ตามเกิดแล้วดับปุ๊บลงไปจำได้ ระเบิดตูมหัวใจวชิรูปมาธรรมาธรรมะอุปมาเหมือนฟ้าผ่า เกิดขึ้นในจิตในใจของผู้ใดใครก็ตาม บาปทั้งหลายทั้งปวงที่เคยทำมาหลายภพหลายชาติหลายกับหลายกัน แม้จะเป็นการฆ่าสัตว์เป็นพันเป็นแสนเป็นล้าน ก็ตามเป็นต้นหรือจะลักเล็กขโมยน้อยเล่นชู้สู่สมผัวเขาเมียเขาลูกเขา นอกใจผัวนอกใจเมียก็ตามหรือ เคยโกหกเคยด่าเคยส่อเสียดพูดเหลวไหลไร้สาระดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นๆมียาบ้ายาอีเป็นต้น แม้จะทำบาปมามากขนาดไหนก็ตามถ้า ไม่ประมาท เจริญภาวนาเจริญสติมีสติอย่างนี้เวลามันดับลงไปจำได้ระเบิดตูมหัวใจดังที่กล่าว บาปทั้งหลายทั้งปวงที่จะนำจิตลงสู่ภพภูมิอันต่ำทรามคือนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ขาดกระเด็นครั้งเดียว อบายภูมิสี่ปิดอย่างสนิท ความหมายสั้นๆก็คือชีวิตจะไม่ไปสู่นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเกิดดีอย่างมากนับภพนับชาติได้ไม่เกิน7 ชาติ ก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานแน่นอน อันนี้คือหลักธรรมที่สมเด็จพ่อตรัสไว้เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการทุกฝ่ายเด้อ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่ได้ศึกษาเราเรียน ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมาให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้นเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว ยอมแช่มชื่น เบิกบานผ่องใสผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถระอาจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามเนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเมื่อกตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก โดยเฉพาะคุณโยมโยคีสิรัญญาปาปะเกโนที่ประเทศรัสเซียเป็นต้น ขอทุกฝ่ายจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆ จงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จและในที่สุดขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ